สวัสดีค่ะ
อ๋อผู้ชายเยอะไปหมดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอไหมพอไหมเธอมา
สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้ วันนี้เขามากันเป็นคู่นะพี่กับผมไปก่อนนะ
โอเค
นี่หมวกของตัวเองมาแล้ว
อ้าวตอนนี้ สวัสดีสามสี่คนมาใหม่สวัสดีแฟนๆชาวแพรวหน่อยเร็ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นไงบ้างฮะ กินข้าวกันยังกินข้าวกันยัง
ถามว่าเป็นไงบ้างแล้วกรี๊ดก็คือเจ็บอยู่ตอนนี้
เพราะว่าอะไรฮะกรี๊ด
เออถามว่าเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับทุกคน
โอเค
เขาเจ็บปวดเขาเจ็บปวดอะไรอ่ะ
ใช่เขาทักทายเขาส่งทักทาย
กรี๊ด
พี่มิกราคาพี่มิกราคา
สวัสดีครับทุกคนครับ
โอ้เสียงหล่อ เสียงหล่อมาก
ครับ กินข้าวยังครับ ครับ
น้องน้อง
ฮะ
น้องพวน้องพวสวัสดีคุณผู้ชมที่ดูที่นี่แล้วก็ดู Facebook Live หนึ่งสี่
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเลย นะคะพี่ปอน
โอ้ยมีกระแอมก่อน
สวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีนะครับ
ใช่ไหมกว่าจะกว่าจะได้เจอกันจริงห่างกันไปนาน
นี่ด้านนี้มีการขิงหมวกกันนะเขาขิงของตัวเองกันนะว่าแบบเออของใครเป็นยังไง
อ่าซึ่ง อย่างที่บอกว่าทั้งทั้งหกท่านเนี่ยรวมเป็นส่วนหนึ่งของ สามสิบ คนที่มาระบายว่าผ้าออกแบบหมวก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ประมูลกันที่ตอนนี้ยังประมูลกันได้อยู่ย้ำอีกครั้งนึงนะคะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แพรว ดอท คอม สแลชแชริตี้สองพันยี่สิบเอ็ด
slash charity สองพันยี่สิบเอ็ด star ใช่แล้วค่ะ
นะแต่ละคนแต่ละคนพูดถึงหมวกที่ตัวเองออกแบบหน่อยจีอ่ะพี่พี่ปอนก่อนก็ได้พี่ปอนก่อน
ครับผมสำหรับหมวกของผมนะครับเนี่ยก็จะเป็นอ่าใยแมงมุมนะครับผมแล้วก็มีลายเซ็นของผมด้วย
เออทำไมใยแมงมุมมาจากไหนเนี่ยเธอ
ก็คือตอนที่ผมอ่าดีไซน์หมวกนี้ผมนึกถึงสไปเดอร์แมนครับผม
อ่า
ครับมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบว่าเขาเป็นฮีโร่ที่คอยแบบช่วยเหลือคนแล้วก็ให้ความรักคนถึงแม้ว่าจะไม่รู้เป็นใครเลย
ก็เหมือนกับงานครั้งนี้
ใช่ครับ
ที่ช่วยเหลือที่ช่วยเหลือกันมาต่อเนื่องยาวนานแล้วนะคะยังประมูลได้อยู่นะคะนี่
ประมูลได้อยู่
ของภูวินราคา
น่ารักจังเลยอ่ะ
ครับส่วนหมวกของผมนะครับก็ บอกได้ว่าภาพในหัวกับสิ่งที่ทำออกมาก็ไม่ตรงกันนะครับ
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ดังไม่ได้ดังใจแต่ดูซิแต่มันน่ารักอยู่นะ
มันนะ
คือตอนแรกคิดว่าแบบเออจะเอาเป็นข้างนึงสีส้มข้างนึงสีน้ำเงินนะ
เออ
อารมณ์ประมาณแบบไฟกับทะเลไฟกับน้ำแบบว่า
แต่พอดีหมึกหมึกหมด
สีหมดจ้ะ
หกเลอะมุงเลอะหมึกหมดนี่แต่ก็น่ารักจะตายนี่ดูสิ
ไหนโชว์ซิไหนโชว์ซิอ๋อมีความน่ารักมีความแบบสีเฮ้ยเหมาะเหมาะ
นี่ไงน่ารักจะตายเออ
เหมาะ
ดีไหม เนาะ
ยายอย่าไปใส่ให้เขาราคาตกได้ไหม เอาออกไป
เฮ้ยยายเขาใส่ต้องราคาขึ้นสิครับ
เออ
หนูอย่าอย่าประมาทยาย บางทีผมก็ไม่ได้สระ
ฉันใส่ทำลายล้างอยู่แล้วนะอันนี้ของจากภูวินนะคะน่ารัก
ครับฝาก
วี
เชียว
ด้วยนะคร
เออน่ารัก
ั
ได้
บ
จัง
เลยนะค ของของพี่มิกนะคะ
มิกพี่มิกล่ะ
ครับผม
ให้
อุ้ยน่า
ผม
จัง
รักอ่ะ
ก็วันนี้เราเป็น Charity Go Together ใช่ไหมครับผมก็เลยวาดเป็นหัวใจ
ค่ะ อืม
แบบว่าส่งกำลังใจให้แบบว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมก็เป็น
อืม
Go Together เป็นหัวใจหลายๆคนนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ
นี่ดูสิ
ก็ใครได้หมวกนี้ไปก็ได้ใจพี่มิกไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ่าลองดูครับ
เอางั้น
นี่น่ารักนี่แหละ
อุ้ย ฉันประมูลเลยได้ไหมเนี่ยฉันอยากได้ใจเขา
ได้สิได้สิเข้าไปที่ Praew .com ได้เลยนะคะหัวใจหลายดวงมีขนาดเล็กขนาดใหญ่แต่ว่ามีความรักให้กันทั้งหมดทั้งปวง
อ่า
ของของพี่ของพี่เอิร์ธนะจ๊ะ
มาที่พี่เอิร์ธค่ะ
ผมผมไม่มีอะไรมากเลยครับ
ออกตัวเหรอออกตัวก่อนเหรอ
ครับนอกจากความใส่ใจ
โอ้ย
อ่า
เพราะว่า จากที่เห็นมันมีสายรุ้งนะฮะแล้วก็มีก้อนเมฆแล้วก็มีผมเองคือลูกโลกนะฮะแล้วมันหมายถึงว่าเออในช่วงที่เราเครียดๆในช่วงนี้นะฮะแล้วก็ ผมอยากให้หมวกผมเนี่ยเป็นความสุขให้ทุกคนครับ
เอ
อ่า
อ มีความนิทานพันดาวอยู่นิดหนึ่งเนาะเนี่ยเราก็ว่าไม่ได้เนาะ สองใบนี้เขาก็ดูเข้ากันเนาะเธอเนาะ
เฮ้ยมีความ มีความแมทกันนะ
เออ คุณผู้ชมว่าไหมคะเพราะฉะนั้นประมูลคู่ก็ไม่ว่า
เดี๋ยวนะทำไมสองคนนี้ดูแอบแอบหมวกตัวเองไงไม่รู้อ่ะ
อะไรจ๊ะ อะไรนะ
คือจริงๆแล้วอ่ะยายน่าจะเริ่มจากฝั่งนี้เนาะ
อ่ะเหรอ
เขาดูแอบเขาดูแบบปิดซ่อนผลงานตัวเอง
คือ คือตรง ตรงนี้ห่วยแตกมากไม่มีอะไรจะเล่าเลยยาย
ใช่เก็บไว้เป็นไฮไลท์
สไตล์ของเขา
เก็บของรางวัลไว้เป็นไฮไลท์
ใคร ใครจะ present ก่อนใครจะ present ก่อน
คลิปก่อนคลิปก่อน
ผมว่าทางที่ดีเรา present ด้วยกันไหมพี่
พร้อมกันพร้อมกันนะ
เราจะได้ดูดีขึ้นนิดนึง
อ้าวเหรอ
ของคริสเป็นไงครับ
คือของของผมจริงๆแล้วนะครับเป็นหมวกที่เอ่อ
เอาของ ก็สวยดีออกนี่เธอ
เฮ้ยน่ารักอยู่
เออ
หาซื้อไม่ได้ตามร้านค้าทั่วไปอย่างแน่นอนของพวกเราสองคนมีใบเดียวใน
อ่า
มีใบเดียว
โลก ตั้งใจวาดมาก
ของเขาก็มีใบเดียวเหมือน
อืม
ๆอ๋อโอเคก็จริงว่ะ
กัน
ของของผมมีลายเซ็นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้วมันคือรูปอะไรอ่ะ
อ๋อ
แล้ว
เธอ
เป็นรูปดาวเป็น
ดวงดาราของคริสนี่คืออะไร
มันมันเป็นรูปดาวที่ไม่ค่อยเป็นดาวเท่าไหร่
รูปดาว
เหรอ
อันนี้น่าจะเป็นรูปดาว
เฮ้ยมันสวยมันสวย น่าน่าจะเป็น
น่าจะ
ไม่ผมว่า
วาดเองแท้
ผมว่าความคิดมาในธีมเรียบแต่โก้
ๆอะไรนะ
เรียบแต่โก้
เรียกแต่โก้
เรียบแต่โก้ใช่
เหมือนเหมือนสาราโก
เออเออแต่ดูเก๋ๆนะ
อ่า
เนาะ
ดูเก๋ๆมีลายเซ็น
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผม
นี่เออ
ด้วย
ใช่
แล้วอันนี้ข้างบนนี่เขียนว่าอะไรอ่ะ
เออจริงๆมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองครับยาย
อ๋อเหรอ
ผมก็เลยแบบคิดเอาเองว่า
tie-in เหรอ tie-in ทำไมเหรอ
ได้ tie-in เข้ามาก็คือซื้อหมวกไปเอ่อประมูลเอ่อบริจาคนะครับก็จะได้รับหมวกเคอริสด้วยครับผม
นะครับ โอเค นะครับ
เตปะถึงตาเธอแล้ว
ของผมเนี่ยมองได้สองแบบครับดูอย่างนี้เนี่ยอาจจะดูเป็นใบ
อ่า
clover ได้ซึ่งผมรู้สึกว่าคนเอ่อพวกเราในช่วงนี้เจอความโชคร้ายกันมามากแล้ว
อ่า อ่
อ่
ใบ clover
า
า
ที่มีสี่ใบเนี่ยแสดงถึงความแสดงความโชคดีและสามใบไม่ได้โชคดีแค่ชั้นเดียวโชคดีสามชั้น
สามชั้น
นี่
หรือถ้าจะมองเป็นนกก็ได้ก็คือเหมือนแสดงของความอิสระ
ไหนนกวะ
นี่ครับเห็นไหมนกนกโผบินอยู่เห็นไหม
เอ้ย
อ่าเห็นไหมครับสามารถมองได้สองแบบจะเป็นความอิสระหรือความโชค
นกนกมีความมีความนกมีความนกนิดนึง
มีรอยยิ้มด้วย
ดีก็ได้ ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น
มีรอยยิ้ม
รอยยิ้มสีเขียวก็คือ
เขาบอกว่าเป็นนกฮะ
อ่าโอเคผมว่าหมวกของพี่เจนั่นเป็นหมวกที่ต้องตีความ
ทางช่วยดูนิดนึงได้ไหมคะว่ามองยังไงให้เป็นนกค่ะ กล้องเราอยากให้กล้องซูมจังเลยว่าดูอย่างไรให้เป็นนก
เป็น
เป็นใบ cover ได้ไหมยาย
ใบ clover ครับใบ clover
เป็นไมโครเวอร์
ใบ
เป็นนก
เป็นแบบ
cover ใช่
โชคดี
อ่า
แล้วก็มีรอยยิ้มที่เป็นกิมมิคเล็กๆ
คือ
แต่เมื่อกี้เพิ่งเตเพิ่งคิดเมื่อกี้เลย
ตรงนี้ครับ
ใช่
ข้างหูข้างหูตรงนี้เลยเพิ่งคิดเลย
ใช่ ไม่รู้ว่า cover เป็นอะไรแต่ cover ไม่ตรงอ่ะเอาง่ายๆ
อ่ะแต่มีความเก๋นะมีความมีความ
clover เป็นนกไง
อ่าน
เก๋ๆอยู่
นะคะ
ข้าง
มินิมอลมินิมอล
เฮ้ยนี่น่าประมูลเหมือนกัน
อ่ะทั้งหมดนี้นะคะ ตอนนี้ให้คุณผู้ชมได้สามารถประมูล
ประมูลกันได้นะคะทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท แพรว ดอท คอม สแลช ชาริตี้ สองพันยี่สิบเอ็ด stars นะคะ
นะคะ มีเวลาถึงวันพรุ่ง
พรุ่งนี้สี่ทุ่มนะคะ ก็จะปิดการประมูลแล้วนะคะ
โอเค อย่างของเอ่อภูวินที่ว่าจะประมูล ถ้าเป็นเราเราจะประมูลหมวกของเตตะวันในราคาเท่าไหร่ดีคะ
ให้กี่บาท
ภูวินคะ
เอ่อผมว่า
ตอบดีๆนะ
น้องเหม่อมองไปไกลมากแบบตอบไม่ได้
พี่อยากได้เท่าไหร่พี่อยากได้เท่าไหร่
พี่เตบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้ให้มันดูไม่น่าเกลียด
เอาเริ่มเริ่มสักที่สิบล้านแล้วกันครับ
โอ้โห
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่น่าเกลียดแต่มึงปลอมมาก
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้องอ่านะคะตอนนี้อ่าสามารถประมูลได้อ่ะทุกคนทุกคนโชว์โชว์ด้าน
โชว์หมวกหน่อย
ใช่โชว์หมวกนิดหนึ่งให้ทาง
โชว์ลายก็มีใบ cover
นี่
นี่เขาก็พยายามจะ present ใบ cover เขานะว่าเขาเออว่าสวยนะ
ถามนี้ดีกว่าเราคิดว่า เออคิดว่าจะประมูลออกของมิกซ์ในราคาเท่าไหร่ดี
โอ้โห ผมว่าเงิน
ซื้อไม่ได้เลย
ไม่ได้เพราะเพราะว่าเขาทำด้วยใจ
ใช่ ผมทำด้วยใจ
เท่าไหร่ก็ได้เลยครับ
ใช่แล้วครับ
นะคะ
แล้วแล้วพี่ว่าพี่นิวพี่นิวจะประมูลหมวกพี่เท่าไหร่
เออ
เออ เงียบเลย
แต่ยี่สิบบาทก็บุญละ
ยี่สิบบาทก็บุญละ
ตีนะ
เพลงของที่ยี่สิบบาทก็ภูมิใจแล้วค่ะ
เฮ้ยแต่สวยแต่มันสวยครับ
ถูก
อย่าพยายามกดดันพี่แต่แต่อย่าพยายามกดดันพี่อ่ะสวยก็สวย
เราให้คนอื่นเขาชมเออ นะคะ
แต่มันน่ารัก
นะจะไปประมูลกันได้นะคะ อันนี้ตอนนี้ปีหน้าปีหน้าเราจะเห็นทั้งหกหนุ่มนี้มีโปรเจกต์อะไรกันเกิดขึ้นบ้างของบอลภูวิน
ครับผมสำหรับผมกับน้องโบวินนะครับก็มีซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวนะครับผม
ครับ
อยากจะฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างหนักของพวกเรามากถือว่าพลิกบทบาทเลย
ครับผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันและเข้มข้นมากๆเลยครับ เป็นเรื่องที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยครับผม
ครับผมก็เหมือนกับการพลิกบทจากนักศึกษาแพทย์เป็นบริการเนาะ
ครับ
ใช่แต่ว่าความคลั่งรักเขาน่าจะเหมือนเดิมนะครับ
ข้างรักในตัวละครหรือข้างรักในคนเล่นครับ
เขาคุยอะไรกันอ่ะ
ใช่วันนะครับคลั่งรักคนนี้ครับผม
ทำไมเมื่อกี้เมื่อกี้ยืนตรงนี้ทำไมรู้สึกจริงจังเลยก็ไม่รู้อะ
อยู่ตรงนี้ยังรู้สึกได้เลย
นะฝากติดว่าเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว
ครับ
จากปลาบนฟ้าก็ยังไปย้อนดูกันได้
ใช่ครับ
นะคะเอิร์ธมิกก็เห็นว่าปีหน้ามีโปรเจกต์ร่วมกันหลายอันเลย
มีครับมีครับ
ครับ
มีเอ่อสองสองเรื่องครับ เรื่องแรกคือพินัยกรรมกามเทพครับ แล้วก็เรื่องที่สองเป็น Moonlight Chicken ครับผม
ครับผม ทั้งสองเรื่องก็มีความแตกต่างกันแบบ contrast ชัดมาก อย่างพินัยกรรมกามเทพก็จะเป็น comedy
อ่า
โรแมนติกอะไรเงี้ย แต่ว่า
มีในชิคเก้น
มีไนชิคเก้นดราม่าเลยดราม่าแบบจัดๆเลย
ที่เขาบอกว่าอยากกินข้าวมันไก่นี่คืออะไรอ่ะ
ในเรื่องเลยลุงจิมลุงจิมลุงจิมขายข้าวมันไก่
อย่างนี้ต้องลองข้าวมันไก่ของ
กูก็ขายข้าวมันไก่นะไปกินที่ร้านกูได้เลย คือมันจะปิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะไปเรียนจะไปเรียน
จ้างไหมจ้างไปพรีเซนเตอร์จ้างจ้าง
จ้างเอิร์ธมิกเป็นพรีเซนเตอร์ข้าวมันไก่ได้ไหม
เออ
ค่าตัวก็ข้าวมันไก่กินฟรี
ได้ได้ได้
ข้าวมันไก่แถมแตงกวาสามชิ้น นะคะนั่นแถมไปถึงที่ของไม่คิดปีหน้าก็จะก็จะได้เห็นหลายหลาย job เลยนี่
ครับผมก็มีรายการครับจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับฝากด้วยครับ Golden Song ซีซั่นสี่ครับแล้วก็ มีละครครับสงครามดอกไม้แล้วก็มีเล่นกับไม้ครับ บทกวีของปีแสงฝากด้วยครับขอบคุณครับ
Good Old Day ด้วย
อ๋อ Good Old Day ด้วยใช่ครับมีพี่เตด้วยด้วยกันครับแล้วก็มี
เขาแน่นมากเลยนะ
เออจริงอ่ะเพราะฉะนั้นใครใครคิดถึงปีหน้า เออยาวๆเจอกันทั้งปีของเตหมดเวลาแล้วนะคะอะไรนะคะ
ไม่มีเลยเหรอ
อ๋อเห็นเขาโชว์มือ
ก็มีเรื่อง Good Old Day เนี่ยนะครับก็เป็นซีรีส์แนวแบบอบอุ่นหัวใจนะส่งท้ายปีนะครับแล้วก็มีเรื่อง The Player นะครับรักเป็นเล่นตายกำลังจะ on air เดือนนี้แล้วใช่แล้วก็ปีหน้ามีเรื่องคู่แท้แม่ไม่ love ครับผม ใช่แล้วก็ฝากโปรเจกต์ Boys Don't Cry ด้วยนะครับเพลงเพราะๆจากพวกเราทั้งหมดเก้าคนครับผม
แล้วก็มันเห็นว่าเดี๋ยว meeting fan meet ของเธอกับนิวนี่ที่เลื่อนมา
มีครับเดี๋ยว ไม่อยากพูดว่าพูดแล้วเลื่อนทุกครั้งเลยบอกไม่พูดถ้าพูดถ้าพูดเดี๋ยวมันจะ
มีโฟกัสโฟกัสของแต่เนี่ยกับเจ็ดเซียนเนี่ยเลื่อนแข่งกันไปมา
ใช่ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวเลื่อน
อ่ะเดี๋ยวรออัปเดตเดี๋ยวรออัปเดต
อัปเดตอีกที
นะคะอ่ะตอนนี้ ทั้งทั้งหกท่านมาแต่ว่าสองคนจะมีเพลงมาฝากเราด้วยใช่ไหมจ๊ะ
อยากฟังเพลงแล้ว
เป็นเพลงอะไรอันนี้เอาเอาเพลงอะไรมาฝาก
อ่านิทานพันดาว
นะคะ ใครที่คิดถึงนิทานพันดาวอ่ะนะคะมอบเวทีนี้ให้กับเอิร์ธมิกเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ตื่นเต้นมากวันนี้
เพราะว่านานมากแล้วที่เราไม่ได้ร้องสดให้กับแฟนคลับ face to face
ร้องครั้งแรกก็หายไป